นี่คือภายในของรถบัสนะคะ นี่ค่ะดูค่ะ เก้าอี้ของเขานะคะ ก็สะอาดอย่างนี้นะคะ ก็ที่ฝรั่งเศสนะคะ ใครจะขึ้นรถบัสนะคะ ก็จะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคนนะคะ คนขับรถบัสที่นี่นะคะ ก็จะมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ส่วนมากที่เห็นในเมืองที่ชันไทยอยู่นะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ มันกำลังเริ่มออกนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนขึ้นมาเยอะนะคะ ค่าโดยสารของรถบัสที่นี่นะคะ ก็จะอยู่ที่1ยูโร20เซนต์นะคะ ทุกคนตลอดสายเลยนะคะ รถบัสที่นี่ก็มีความสะดวกสบายค่ะทุกคน แล้วก็ ถือได้ว่า ไม่มีผู้คนใช้บริการมากสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคนส่วนมากก็ นิยมที่จะใช้รถ ยานพาหนะเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าในการเดินทางในระยะใกล้อย่างเช่นมาซื้อของอะไรแบบนี้นะคะ ชาไทยก็ชอบที่จะใช้บริการรถบัสนะคะ เพราะว่ามันถูก แล้วก็สะดวกสบายด้วยค่ะทุกคน นี่นะคะ ภายในของเขาสะอาดกว้างขวางนะคะ เวลาที่เราจะลงจากรถบัสนะคะ เขาก็จะมีสัญญาณบอกนะคะ ว่าจะจอดสถานีนี้นะเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องกดกริ่งก่อนนะคะ แล้วก็เขาก็จะจอดตามป้าย ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวชันไทยจะต้องลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจนะคะ แล้วก็จะมีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีสวัสดีค่ะ